สวัสดีค่ะ ข่าวเรื่องฆ่ากันนี่เอ่อรู้สึกว่าจะมีให้เห็นบ่อยขึ้นทุกวันเลยนะคะ ทั้งในหน้าข่าวในโซเชียล เห็นแล้วมันก็หดหู่ใจนะคะ บางทีสาเหตุก็แบบเรื่องนิดเดียวเอง หรือเป็นปัญหาในครอบครัวก็มี วันนี้เราเลยอยากจะเออลองมาคุยกันให้ลึกขึ้นหน่อยค่ะว่าจริง ๆ แล้วต้นตอมันอยู่ตรงไหน โดยเราจะอ้างอิงจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ชื่อการศึกษาวิเคราะห์แนวทางการแก้ไขปัญหาฆาตกรรมตามแนวพุทธจริยศาสตร์ค่ะ เราจะลองมาดึงประเด็นสำคัญสำคัญจากงานวิจัยนี้กันเผื่อจะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมปัญหานี้ได้ชัดขึ้น ว่าพุทธเรามองเรื่องนี้ยังไงมีทางออกไหมอะไรแบบนี้นะคะ เอาละค่ะงั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยนะคะ งานวิจัยเนี่ยเขาชี้ว่ามีสาเหตุหลักๆ อยู่เอ่อสี่ด้านด้วยกันค่ะ ถ้ามองจากมุมพุทธจริยศาสตร์นะคะ ที่น่าสนใจมากๆ คือด้านแรกเลย เรื่องสภาพครอบครัวค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าพ่อแม่หย่าร้างกันนะคะ แต่เขาหมายรวมถึงความสัมพันธ์ที่แบบมันร้าวฉานข้างในอะค่ะ ถึงจะยังอยู่บ้านเดียวกันแต่ใจมันไม่อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นได้เหมือนกัน
ครับ ใช่เลยครับ คือในมุมมองพุทธจริยศาสตร์เนี่ย ครอบครัวถือเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆ ถ้ามันสั่นคลอนมันก็กระทบไปหมดเลยนะครับ แนวทางแก้ที่งานวิจัยเขาเสนอก็คือ การที่สมาชิกแต่ละคนเนี่ยพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ต้องมีความเห็นที่ถูกต้อง หรือที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นแหละครับ คือเข้าใจบทบาทตัวเอง ความรับผิดชอบ ผลของการกระทำ ถ้าทุกคนมีความเห็นแบบนี้เอ่อความขัดแย้งรุนแรง มันก็น่าจะเกิดยากขึ้น เหมือนเรามีกรอบป้องกันเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ คือเริ่มปรับที่ความคิดความเห็นก่อนเลยนะคะ แล้วประเด็นถัดมาล่ะคะ ที่งานวิจัยพูดถึง คือเรื่องปากท้อง เรื่องสภาพเศรษฐกิจ อันนี้เอ่อน่าจะเกี่ยวเยอะเลยไหมคะ
โอ้โห เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ ความฝืดเคือง ความลำบากเนี่ย มันบีบคั้นนะฮะ ทั้งในระดับครอบครัว หรือไปถึงระดับประเทศเลย มันสร้างความเครียดความกดดัน จนอาจจะผลักให้บางคนเลือกทางที่ผิดได้เหมือนกัน แนวทางแก้แบบพุทธที่งานวิจัยเสนอก็คือการใช้ชีวิตแบบมัชฌิมาปฏิปทา หรือที่เราเข้าใจง่าย ๆ ก็คือทางสายกลาง ความพอเพียงอะครับ คือไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ฟุ้งเฟ้อเกินตัวจนเป็นหนี้ หรือแบบตระหนี่เกินไปจนเบียดเบียนคนอื่น หลักการนี้มันช่วยลดแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่อาจจะเป็นชนวนเหตุอาชญากรรมได้ครับ
ค่ะคำว่าพอเพียงนี่พูดง่าย แต่ทำจริงก็อาจจะยากเหมือนกันนะคะ แล้วมียังมีอีกสองด้านที่งานวิจัยชี้ไว้ คือเรื่องสภาพร่างกายกับสภาพจิตใจ อันนี้เป็นยังไงคะ
อืม สภาพร่างกายเนี่ยหมายถึงพวกความผิดปกติทางกายภาพนะครับ อย่างเช่น ความพิการหรืออะไรแบบนี้ ที่บางทีมันอาจจะสร้างปมด้อย ความรู้สึกไม่เท่าเทียม จนอาจนำไปสู่พฤติกรรมรุนแรงเพื่อชดเชยได้ ทางแก้ในทางพุทธก็คือเน้นเรื่องการสร้างกรรมดีละเว้นกรรมชั่ว และก็เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ส่วนสภาพจิตใจ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนครับ คือพวกความผิดปกติทางอารมณ์ ความเครียดจัดๆ หรืออาการป่วยทางจิตเวชไปเลย ทางแก้ก็คือการฝึกสัมมาสติครับ คือการมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองให้ได้ ไม่ให้ความโกรธ ความเครียด มันเข้ามาครอบงำจนเราขาดความยับยั้งชั่งใจไป แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ พุทธจริยศาสตร์มองลึกลงไปอีกนะครับว่า ปัจจัยภายนอกพวกเนี้ยไม่ว่าจะครอบครัว เศรษฐกิจสังคมเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ต้นตอจริง ๆ ที่ลึกกว่านั้น มันอยู่ที่กิเลสข้างในใจคนเรานี่แหละ ทางความโลภหรือโลภะ ความโกรธโทสะ ความหลงโมหะ พวกนี้ต่างหากที่เป็นตัวการสำคัญ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ผิวเผินด้วยกฎระเบียบหรือหลักศีลอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่พอ มันต้องใช้ปัญญาคือความเข้าใจในความจริงของชีวิต รู้เท่าทันกิเลสในใจเราด้วยครับ
อืมหืมค่ะ เหมือนเป็นการแก้ที่ต้นเหตุข้างในใจเราเลยนะคะ แล้วหลักการใหญ่ ๆ ที่ใช้มองภาพรวมเรื่องนี้คืออะไรคะ
หลักสำคัญเลยก็คืออริยสัจจะสี่ครับ อันนี้เป็นเหมือนพิมพ์เขียวในการแก้ปัญหาของพุทธศาสนาเลย คือเริ่มจาก หนึ่ง. รู้ปัญหาหรือทุกข์ ในที่นี้ก็คือปัญหาการฆ่ากันความรุนแรงต่างๆ สอง. รู้เหตุแห่งปัญหาหรือสมุทัย ก็คือกิเลสตัณหาในใจเราเนี่ยแหละ สาม. รู้เป้าหมายหรือนิโรธ คือการดับกิเลสดับทุกข์ให้ได้ และ สี่. รู้วิธีปฏิบัติหรือมรรค หนทางที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น เช่น การรักษาศีล การฝึกสมาธิ การเจริญปัญญา มันเป็นกระบวนการที่เอ่อค่อนข้างครบวงจรเลยครับ
ฟังดูเป็นระบบมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยกับมุมมองนี้เสมอไป ในงานวิจัยเขาพูดถึงแนวคิดอื่นที่มองต่างออกไปบ้างไหมคะ
อาจจะมองว่าถ้าการฆ่าคนหนึ่งคน มันช่วยคนส่วนใหญ่ได้มากๆ ก็อาจจะยอมรับได้ในบางสถานการณ์ หรืออีกแนวคิดคือวัตถุนิยม materialism ที่มองว่าคนเราก็เป็นแค่สสาร ตายแล้วก็จบไปเลย ไม่มีเรื่องกรรม ไม่มีชาติหน้าชาติไหน ซึ่งอันนี้มันขัดกับหลักกรรม การเวียนว่ายตายเกิดของพุทธแบบชัดเจนเลย มุมมองเหล่านี้มักจะให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ หรือสิ่งภายนอกมากกว่าเรื่องเจตนาหรือสภาวะในใจครับ
เข้าใจเลยค่ะ ต่างกันคนละขั้วเลยนะคะ แล้วทีนี้อะไรคืออุปสรรคสำคัญล่ะคะ ที่ทำให้หลักการดีๆ อย่างพุทธจริยศาสตร์เนี่ยยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้แบบแพร่หลายในสังคมเราจริง ๆ จังๆสักที
ครับ อุปสรรคหลักๆ เลยก็คือ คนส่วนใหญ่อาจจะยังขาดความเข้าใจในหลักธรรมอย่างแท้จริงนะครับ คืออาจจะรู้แบบผิวเผิน รู้จักชื่อ แต่ไม่ได้เข้าใจความหมายลึกซึ้ง หรือได้ไม่ได้นำไปปฏิบัติจริงจัง และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ การขาดอิทธิบาทสี่ครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนให้เราทำอะไรสำเร็จ คือฉันทะ ความพอใจรักในสิ่งที่จะทำ วิริยะ คือความเพียรพยายามไม่ท้อถอย จิตตะ ความเอาใจใส่จดจ่อกับสิ่งนั้น และก็วิมังสา คือการใช้ปัญญาคิดไตร่ตรอง ถ้าเราไม่มีสี่อย่างนี้ ถึงจะรู้หลักการดีแค่ไหน แต่ก็อาจจะไม่มีแรงผลักดันให้ลงมือทำจริงจังได้ครับ
สรุปได้ว่า พุทธจริยศาสตร์นี่มองปัญหาฆาตกรรมได้รอบด้านมากๆเลยนะคะ ทั้งปัจจัยภายนอกอย่างเรื่องสังคม เศรษฐกิจ ครอบครัว หรือแม้แต่ร่างกาย แล้วก็ชี้ไปที่ปัจจัยภายใน คือเรื่องของจิตใจหรือกิเลสในใจเรานี่เอง แล้วก็เสนอทางแก้ที่เน้นการพัฒนาตัวเอง ทั้งการควบคุมพฤติกรรมภายนอกด้วยศีล แล้วก็การแก้ที่ต้นตอในใจด้วยปัญญา
ไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างกิเลสในใจของคนเรา กับแรงกดดันจากโลกภายนอกเนี่ย มันทำงานร่วมกันยังไง มันส่งผลต่อกันขนาดไหน ถึงจุดไหนที่ทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจก้าวข้ามเส้นไปทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุด อย่างการฆ่าคนอื่นได้ แล้วพวกเราล่ะ ทั้งในฐานะปัจเจกบุคคล แล้วก็ในฐานะสังคมโดยรวม จะช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมแบบไหน ที่จะเอื้อหรือส่งเสริมให้คนเรามีสติ มีปัญญามากขึ้น เพื่อจะลดความรุนแรงในสังคมลงได้อย่างจริงจัง อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราคงต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปนะครับ